เป็นคู่ที่ชิงชนะเลิศระหว่างปากแควอาวุโสพบกับเทศบาลเมือง โหฮาหน่อยนะหล่อทั้งคณะเลย หล่อทุกท่าน ครับตบมือหน่อยนะครับท่านผู้ชม ครับโดยเฉพาะจริงๆแล้วผมบอกได้เลยนะนักกีฬาเทียบผมไม่ได้สักคนหรอก อาจเฉพาะโฆษกหล่อก็เขาหมดเลย ครับ ท่านผู้ชมนะคู่นี้เป็นคู่ที่กินใจกันมา10 กว่าปีนะครับรุ่นอาวุโส ไม่เคยโคจรพบกันเลย แต่เล่นด้วยกันทั้งคู่นะครับเหมือนเป็นพี่เป็นน้องกัน ครับ ช่วงนี้เริ่มต้นนะครับไม่เป็นพี่น้องกันแล้วเกมกีฬาแต่อยู่ในวงกีฬาอย่างเดียว ลองชิมก่อนนะครับเทศบาลเมือง ต้องให้เต้นหน่อยนะครับช่วงนี้กองเชียร์มันไปเลยเชอะ ต่อบอลนะครับปากแคว ต่อมาถึงเพชรเกี้ยวคำ เพชรเปียบุญ สมบัติ ไม่รู้นามสกุลต่อมาเพชรเกี้ยวคำ เพชรเกี้ยวคำนะครับยังต่อบอลอยู่สมบัติ ชิงง่ายๆนะครับรุ่นอาวุโสนะรุ่นนี้ปากแควนะครับใส่เสื้อน้ำเงินนีโนโนโรเทศบาลเมืองใส่เสื้อเขียว ลูกนี้ออกไปแล้วนะครับต่อให้สมบัติ สมบัติที่ลูกนี้ที่ แม่ถูกใจนักกีฬานะฮะยิงสองหนเลย ยังไม่มีความสามารถจะจ่อได้เลย ลูกนี้ต่อเพชรเขี้ยวคำ เพชรต่อให้คุณตี คุณตีเสียตีนะครับต่อมาสมบัติ เข้าหน้าต่างนะฮะตกใจไม่ได้
You make me this, bring me up, bring me down, play it sweet, make me move like a freak. Mr. Sexo, you make me dance, bring me up, bring me down, play it sweet, make me move like a freak.
ออกมาเทศบาลนะ คุณหมูต่อ มา ยังได้ ของบอลดูหมูมะน้ำ
Mr. Sexo beat makes me dance, brings me up, bring me down, play it sweet, make me move like a freak. Mr. Sexo beat makes me dance, brings me up, brings me down, plays it sweet, make me move like a freak.
สำหรับปาก แควยังมีเก๋า เยอะนะฮะ ยังมีเก๋าเยอะ เดี๋ยวดู
Mr. Sexo, yeah, yeah.
เนี่ยการเล่นฟุตซอลนะฮะขอให้ดูตัวอย่างทั้งสองทีม